ในโลกที่ AI กำลังเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างแบบนี้ การลงทุนระยะยาวเนี่ยถือเป็นความท้าทายที่น่าสนใจมากเลยนะครับ การมองหาหุ้นที่จะอยู่กับเราไปได้ตลอดชีวิต มันไม่ใช่แค่การหาบริษัทที่โตเร็วที่สุด แต่มันคือการค้นหาบริษัทที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจดิจิทัลโลกทั้งใบเลยทีเดียว ก็นั่นแหละครับคำถามสำคัญเลยก็คือ ในยุคที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนโลกได้แบบข้ามคืนขนาดนี้ เราจะหาการลงทุนที่มันมั่นคงพอที่จะถือไปได้ตลอดชีวิตเนี่ยจะไปหามันได้ยังไงกัน คำตอบจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้อยู่ที่การไปวิ่งไล่ตามกระแสฮิตๆกันหรอกนะครับ แต่มันอยู่ที่การเป็นเจ้าของสิ่งที่เราเรียกว่า โครงสร้างพื้นฐาน ที่เป็นรากฐานของเศรษฐกิจดิจิทัลทั้งโลกเลย คือเป็นของที่มันขาดไม่ได้จริง ๆ เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกลยุทธ์นี้กันผ่าน 5 เสาหลักด้วยกันนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ปรัชญาการลงทุนใน AI ไปดูเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ซอฟต์แวร์อัจฉริยะ เกราะป้องกันทางไซเบอร์ และสุดท้ายคือแนวคิดที่สำคัญมากๆสำหรับการลงทุนระยะยาวครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยที่ข้อแรกปรัชญาโดยรวมกันก่อนเลย นั่นก็คือการลงทุนใน AI เพื่อเป้าหมายระยะยาวจริง ๆ คือมองกันไปตลอดชีวิตเลยนะครับ เราจะมองข้ามกำไรสั้นๆ ไปก่อน เพื่อไปหาบริษัทที่รากฐานธุรกิจเขาเนี่ยแข็งแกร่งมากๆ แข็งแกร่งชนิดที่ว่ายากมากที่ใครจะมาโค่นได้ แล้วไอ้รากฐานที่ว่าเนี่ยมันเริ่มจากตรงไหน มันเริ่มจาก 2 ชั้นที่สำคัญที่สุดเลยครับ นั่นก็คือฮาร์ดแวร์กับแพลตฟอร์ม พูดง่ายๆก็คือชิปที่เป็นพลังขับเคลื่อน และแพลตฟอร์มที่เป็นเหมือนบ้านของ AI นั่นเอง เสาหลักแรกที่เราจะพูดถึงกันเลยนะครับ ก็คือ TSMC หรือ Taiwan Semiconductor Manufacturing Company นี่คือบริษัทที่เปรียบได้กับโรงงานผลิตชิปที่โลกดิจิทัลคือขาดไม่ได้เลยจริง ๆ มีคนให้ฉายาเขาไว้นะครับว่า the gatekeeper of the tech world หรือผู้คุมประตูแห่งโลกเทคโนโลยี ซึ่งมันก็ใช่เลยนะ เพราะไม่ว่าใครจะออกแบบชิปได้ดีแค่ไหน สุดท้ายแล้วเกือบทุกคนก็ต้องมาพึ่ง TSMC ให้ผลิตให้อยู่ดี ทีนี้ทำไมถึงบอกว่าเขาแข็งแกร่งขนาดนั้น คือประการทางธุรกิจของ TSMC เนี่ยมันสุดยอดมากครับหนึ่งเลยคือเทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำหน้าคู่แข่งไปไกล เพราะเขาลงทุนวิจัยมานานมากหลายสิบปี 2 คือความไว้ใจจากลูกค้าทั่วโลก และจุดที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือเขาไม่แข่งกับลูกค้าตัวเอง พูดง่ายๆเลยนะ ถ้า TSMC หยุดผลิตขึ้นมาเนี่ย โลกดิจิทัลทั้งใบอาจจะหยุดหมุนไปเลยก็ได้ และนี่แหละครับ คือความแข็งแกร่งแบบที่เรากำลังมองหาอยู่ โอเค จากฮาร์ดแวร์เราขยับขึ้นมาที่แพลตฟอร์มกันบ้างนะครับ เสาหลักที่ 2 ก็คือ Microsoft ครับ บริษัทที่กำลังจะเปลี่ยน AI ให้กลายเป็นเหมือนสาธารณูปโภคพื้นฐาน คือเป็นของที่ทุกคนต้องใช้เหมือนน้ำเหมือนไฟเลย จุดแข็งของ Microsoft เนี่ยชัดเจนมากเลยครับ คือเขาฝังรากลึกอยู่ในองค์กรธุรกิจทั่วโลกอยู่แล้ว ผ่านบริการอย่าง Azure หรือ Microsoft 365 นั่นทำให้การที่ลูกค้าจะย้ายไปใช้เจ้าอื่นเนี่ย มันทั้งยากทั้งแพง แล้วตอนนี้เขากำลังเอา AI ที่ชื่อว่า Copilot เนี่ยยัดเข้าไปในทุกบริการเลยทำให้ Microsoft กลายเป็นหุ้นที่เรียกว่า defensive growth คือได้ทั้งความมั่นคง และนวัตกรรมไปพร้อม ๆ กันเลยครับ พอเรามีรากฐานที่แข็งแกร่งแล้ว ขั้นต่อไปคืออะไร ก็คือการเอาความฉลาดของ AI เนี่ยไปใช้ในโลกจริง ๆ ผ่าน 2 อย่างครับ คือซอฟต์แวร์ และหุ่นยนต์ มาถึงเสาหลักที่ 3 กันแล้วนะครับ นั่นก็คือ Palantir ต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่แค่บริษัทซอฟต์แวร์ธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่เขาเป็นเหมือนระบบปฏิบัติการเลยสำหรับใช้ตัดสินใจในเรื่องที่มันซับซ้อนมากๆ และมีความสำคัญสูงมากๆ คือจุดเริ่มต้นของ Palantir เนี่ยเขาทำงานกับหน่วยงานความมั่นคงระดับสูงมาก่อนเลยนะทำให้ซอฟต์แวร์ของเขาถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับข้อมูลที่มัน โอ้โห ซับซ้อนสุดๆ และต้องการความน่าเชื่อถือแบบ100%สิ่งนี้แหละครับที่มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า sticky customer ขึ้นมา คือลูกค้าที่พอใช้แล้วเลิกใช้ไม่ได้ เพราะซอฟต์แวร์มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดขององค์กรไปแล้ว และนี่ครับคือวิวัฒนาการขั้นต่อไป คือการเอา AI ออกมาจากแค่ในจอคอมพิวเตอร์ มาสู่โลกจริง ๆ เลย ผ่านหุ่นยนต์ และบริษัทที่เป็นผู้นำแบบชัดเจนมากในด้านนี้โดยเฉพาะในวงการแพทย์ก็คือ Intuitive Surgical ครับ ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ของ Intuitive Surgical เนี่ยนะฮะ คือการลงทุนในบริษัทนี้ มันไม่ใช่แค่การลงทุนในตัวหุ่นยนต์นะครับ แต่มันคือการลงทุนในระบบนิเวศข้อมูล การผ่าตัดนับล้านล้านเคสเลย ลองคิดดูสิครับว่าข้อมูลมหาศาลขนาดนี้จะเอาไปฝึก AI ให้เก่ง ให้แม่นยำขึ้นได้ขนาดไหนในอนาคต นี่แหละครับคือปราการที่คู่แข่งจะตามให้ทัน มันยากมาก ๆ เอาละครับ เรามีรากฐาน มีสมอง มีระบบประสาท มีมือแล้ว แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ นั่นก็คือกรอบป้องกันครับ เหมือนเป็นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ที่คอยปกป้องทุกอย่างจากภัยคุกคามที่มันก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน และนั่นก็คือเสาหลักที่ 5 ของเราครับ Palo Alto Networks ผู้นำด้าน Cyber Security ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นส่วนประกอบที่จำเป็น ไม่ใช่ทางเลือกสำหรับการลงทุนในโลกเทคโนโลยีระยะยาว เหตุผลมันง่ายๆ แต่ทรงพลังมากครับ ลองคิดตามนะครับ ยิ่ง AI เก่งขึ้นเท่าไหร่ พวกแฮกเกอร์พวกอาชญากรไซเบอร์ เขาก็จะยิ่งใช้ AI ในการโจมตีได้ฉลาดขึ้น รุนแรงขึ้นเท่านั้น นึกภาพมาแวร์ที่มันเรียนรู้และปรับตัวเองได้สิครับ หรืออีเมล phishing ที่เขียนมาเพื่อคนคนเดียวโดยเฉพาะ แล้ว Palo Alto Networks ทำอะไร เขาก็ใช้ AI เพื่อสู้กับ AI นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นการเติบโตของบริษัทนี้มันเลยผูกตรงไปกับการเติบโตของอินเทอร์เน็ตและ AI เลยทำให้การจ่ายเงินเพื่อความปลอดภัยทางไซเบอร์เนี่ยมันกลายเป็นของจำเป็นไปแล้ว ไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป และนี่คือภาพรวมทั้งหมดครับ พอร์ตโฟลิโอ 5 เสาหลักของเรา ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ มันก็เหมือนร่างกายคนเรานี่แหละ TSMC คือรากฐานที่แข็งแรง Microsoft คือสมองที่คิด Palantir คือระบบประสาทที่เชื่อมทุกอย่าง Intuitive Surgical คือมือที่ลงมือทำ และ Palo Alto Networks คือเกราะป้องกัน ทุกส่วนทำงานด้วยกัน เป็นระบบนิเวศที่แข็งแกร่งมากๆ เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่าจะลงทุนในอะไร คำถามต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ จะลงทุนอย่างไร เพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือการมี mindset หรือทัศนคติที่ถูกต้องสำหรับการลงทุนระยะยาวครับ คือการลงทุนตลอดชีวิตเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าซื้อแล้วลืมหรือ buy and forget นะครับ แต่มันคือซื้อแล้วตรวจสอบ หรือ buy and verify เราต้องคิดเหมือนเราเป็นเจ้าของบริษัทนั้นจริง ๆ ต้องคอยเช็ค คอยตรวจสอบอยู่เสมอว่า เอ๊ะไอเหตุผลที่เราซื้อตอนแรกมันยังเหมือนเดิมไหม ประการทางธุรกิจของเขา มันยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมหรือเปล่า ดังนั้นกระบวนการของนักลงทุนระยะยาวเนี่ย จริง ๆ มันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ 1. คือระบุให้ได้ว่าอะไรคือโครงสร้างหลักของเศรษฐกิจยุคใหม่ 2. ทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งว่าปราการทางธุรกิจของบริษัทนั้น มันแข็งแกร่งแค่ไหน และ 3. คอยตรวจสอบอยู่เรื่อย ๆ ว่าพื้นฐานที่เราเชื่อมั่น มันยังไม่เปลี่ยนไปนะ สุดท้ายแล้วนะครับ การลงทุนในบริษัทแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่การซื้อหุ้นนะครับ แต่มันคือการได้เป็นเจ้าของส่วนแบ่งในความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของมนุษย์เราเลยทีเดียว เพราะพลังของ AI เนี่ยมันคือเครื่องจักรสร้าง productivity ที่อาจจะใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาเลย และมูลค่ามหาศาลที่เกิดขึ้น มันก็จะไหลกลับมาสู่บริษัทที่เป็นเจ้าของโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้แหละครับ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่าสิ่งที่กำลังลงทุนอยู่นั้น มันเป็นแค่หุ้นตัวหนึ่ง หรือว่ามันคือส่วนแบ่งในความก้าวหน้าของมนุษยชาติกันแน่ครับ